สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ วันนี้ผมพามาชมนะ การถักเหล็กใส่ไม้ฝาเฌอรา หน้าจั่วเหลี่ยมฝาผนังบ้านครับผมนี้นะ ระยะห่าง การถักเหล็กก็คือ1 เมตรครับผมนะ ระยะ1 เมตรต่อ1เหล็ก1อันนะครับตัวนี้ครับ ดูครับผม มีการแบ่งระยะก่อนนะครับผมนะระยะ1 เมตรคือแต้มไว้ก่อนนะครับ ทั้งด้านบนและด้านล่างครับผมนะ มีการ mark ตำแหน่งเห็นไหมครับมี mark ข้างบนข้างล่างเลยนะ แล้วก็ตัดเหล็กมาแล้วครับ ตัดเหล็กแล้วขึ้นมาเชื่อมนะ ก่อนจะเชื่อมก็จะมีการเอาระดับน้ำครับผมทาบไปทีนะครับผมนะ ให้ได้แนวดิ่งก่อนจะเชื่อมอีกทีนะครับ ครับคุณผู้ชมครับส่วนตรงนี้เป็นเหล็กกล่องเนี่ย ที่ได้ปาดเหลี่ยมมาแล้วครับตรงนี้ครับผมนะ ปาดเหลี่ยมนะครับเพราะว่า มุมจั่วหน้าจั่วด้านบนนะมีหลายด้านที่เหมือนกันครับผม ก็จะวัดทีเดียวครับผมแล้วก็มาตัดเหล็ก ครับตัดเหล็กมาเป็นให้มันที่เหมือนกันครับผมนะ พร้อมกันทีเดียวเลยครับตรงนี้ครับผมก่อนที่จะนำขึ้นมาเชื่อมนะ จะมีการแต่งหัวเหล็กนิดหน่อยครับผมนะหัวเหลี่ยมเหล็กนิดหน่อยนะครับ ปาดเอาหัวเหลี่ยมออกหน่อยนะครับตรงนี้ หลังจากนั้นนำเหล็กที่บากไว้นะครับ เอาขึ้นไปเสียบข้างบนครับผม ให้มันหนีบไว้แล้วก็เอา ระดับน้ำครับผมนะ ทาบแนวดิ่งครับผมนะ หลังจากทาบแนวดิ่งแล้วก็ได้เวลาครับผมนะ จะทำการเชื่อมนะครับ สำหรับเวลาเชื่อมครับต้องใส่แว่น ครับผมนะ เพื่อความปลอดภัยนะครับผมของสายตานะ ก็จะมีการใช้ตลับเมตรครับผมวัดระยะพอประมาณครับผม ในระยะที่1 เมตรนะ ดึงด้วยตลับเมตรก่อนนะครับ ก็จะทำการเชื่อมสองด้านก่อนนะครับด้านขวาแล้วก็ด้านซ้ายครับผมนะ ส่วนตรงกลางค่อยไปแบ่งกันครับผม ก็จะได้ balance กันนะครับตอนนี้ ก็จะมีการใช้ตลับเมตร แบ่งระยะก่อนนะครับผมนะ ให้ได้ระยะ1 เมตรแบบคร่าวๆนะครับ ก่อนจะนำเหล็กขึ้นไปทาบแล้วก็ใช้ระดับน้ำวัดแนวดิ่งนะครับแบบนี้ มีการทาบตลับเมตรทุกตัวนะครับแบบนี้ดูครับ ทาบแนวดิ่งนะแนวนั้นทาบแนวดิ่ง ที่พอใกล้ๆติดแล้วก็เอาตลับเมตรวัดทับครับทาบแล้วก็จี้ทีนี้ พอได้ที่แล้วก็จะจี้ยาวเลยทีนี้ครับผมนะ นี่ใช้เครื่องเชื่อมอย่างดีครับผม Make in Italy อะ อิตาลีเทคโนโลยีเลยเว้ย ธรรมดาที่ไหน ครับเชื่อมเก็บงานตัวสุดท้ายนะครับผมนะ หลังจากเอาเหล็กตั้งแล้วก็จะ มีการเอา ระดับน้ำทาบครับเพื่อตั้งแนวดิ่งนะ มีการวัดระยะก่อนนะครับ วัดระยะเสร็จแล้วก็เอาเหล็กตั้งพอเหล็กตั้งเสร็จเอาแนวดิ่ง ระดับน้ำวัดแนวดิ่งอีกทีนะครับผมนะ หลังจากนั้นก็อัดให้แน่นครับผมแล้วก็จะใช้ เครื่องเชื่อมครับผมจี้นะ ตัวนี้ครับผมนะ ดูครับผมนะ มีการเสริม เหล็กกล่องด้านบนครับตัวค้ำไว้ครับเพื่อให้ได้แนวดิ่งนะ ครับดูครับ นี่ครับเนื้องานที่เชื่อมออกมาแล้วครับ การตัดเหล็กระยะห่าง1 เมตรครับผมนะ นี่ครับ ดูครับจะมีการ mark อะ ขีดเส้นนะด้านบนเห็นไหมครับ ขีดเส้นนะ mark ระยะคร่าวๆครับตอนนี้ ให้เหล็กกล่องไม้ขีดครับ นิ้วครึ่งนะ ดูครับสวยงาม สวยงามอลังการงานสร้างอะ ครับผม ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ